แล้วตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยบุตรบุญอร่ามเรืองนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้ววันนี้นะคะท่านก็จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องความเป็นส่วนตัวและแนวปฏิบัติสำหรับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะอยากให้อาจารย์ให้แนวทางในเรื่องนี้สักเล็กน้อยกับผู้ฟังค่ะ
ครับก็เรื่องนี้เราเรียกกฎหมายฉบับนี้ว่า พี ดี พี เอ นะครับ
ค่ะ
มันเป็นกฎหมายฉบับใหม่แล้วก็สำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นเรื่องใหม่เราไม่เคยทำเรื่องนี้กันมาก่อนนะฮะแล้วก็ประเด็นของมันก็คือว่าคนมักจะรู้สึกว่าพอมีกฎหมายฉบับนี้จะทำให้เราใช้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้ประเด็นของมันก็คือว่าจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้มามาห้ามไม่ให้เราใช้ข้อมูลส่วนบุคคลแต่กฎหมายเนี่ยมาช่วยบอกว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้แหละและทุกคนเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับต้องเอามาใช้ประมวลประมวลผลให้เกิดประโยชน์ใช้ข้อมูลให้ได้ประโยชน์ที่สุดเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแต่ว่า
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
การใช้แบบนี้ มันไม่ใช่ไม่มีเงื่อนไขเลยคือมันมีเงื่อนไขก็คือว่าเราต้องอธิบายได้แล้วมันก็ต้องปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราทำได้ตามมาตรฐานสองอันนี้ทุกอย่างก็จะโอเคแล้วก็จะไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ อืมค่ะก็จะถือว่าเป็นแนวทางที่จะทำให้เราสามารถใช้ ข้อมูลในโลกไซเบอร์ได้อย่างปลอดภัยและก็ยังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ปิยบุตรบุญอร่ามเรืองมากเลยที่สละเวลามาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับขอบคุณครับ